สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหลังคลายล็อกเดินทางข้ามจังหวัดเรียกได้ว่าหลังจากการประกาศคลายล็อกระยะสามหลายๆคนก็สามารถเดินทางกลับบ้านหลังจากไม่ได้กลับไม่ได้เจอหน้าครอบครัวมาหลายเดือนส่งผลให้การจราจรหนาแน่นขึ้นโดยเฉพาะสายสามศูนย์สี่ซึ่งเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมเพจเครือสหพัฒน์แหลมฉบังชลบุรีซึ่งได้เผยภาพล่าสุดของเส้นทางสายสามศูนย์สี่ซึ่งมีรถติดเป็นทางยาวซึ่งได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า แฮชแท็ก ภาพล่าสุดเดือนมิถุนายนออเดอร์ลูกค้าลด แฮชแท็ก หยุดยาวบางโรงงานหยุดอาทิตย์เว้นอาทิตย์หลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเช่นเดินทางปลอดภัยกันทุกๆคนนะคะเดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับทุกท่านขอให้โชคดีเด้อเดินทางปลอดภัยและที่สำคัญมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอให้ทุกคนเดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะแล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ